ดีค่ะพี่ๆทุกคน ดูซิวันนี้นามาเจออะไรอย่างเงี้ยสงสัยไหมว่ามันคืออะไรแท่งยาวๆกำลังย่างหอมๆอร่อยอร่อยนั่นแน่มันคือไส้กรอกแท่งยาวใช่ไหมไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ เออพอดีนาเดินผ่านกลับมาด้วยความหอมหอมหวน <laughs> ก็เลยแวะมาคุยกับพี่เขาว่ามันคืออะไรนะก็แปลกพี่พี่งงไหมอ่ะนะให้ดูพี่เขากำลังย่างอันนี้สดๆจากหน้าเตาเลยพีชีพอยู่หน้าเตาให้อ่ะ นี่ค่ะน่าทานไหมคะกลางวันแบบนี้ มันคือหมูยอแม่จำเนียนค่ะ แต่ของร้านพี่เขาทำน่าทานมากค่ะ ยาวเป็นเหมือนไส้กรอกเลยอะค่ะนี่ค่ะ ข้างในพี่เขาก็จะเป็นเนื้อหมูกับพริกไทยอะค่ะ เอามาเป็นส่วนผสมกัน แล้วก็ขึ้นแท่งอัดรูปนี่ค่ะ หมูยอแม่จำเนียนนี่นะคะ ของพี่เขาก็จะขาย อืมแท่งละยี่สิบห้าบาทอะค่ะสี่แท่ง
ลูกค้าราดหรือแยกจ๊ะ
สี่แท่งเก้าสิบพี่เขามีบริการย่างให้ด้วยค่ะ แล้วแถมน้ำจิ้มด้วยค่ะดูนะพาไปดูหน้าร้านพี่ค่ะ เพราะว่านำมาช่วงที่ว่าพี่เขาชุลมุนเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรค่ะนะขออนุญาตพี่เขาแล้วนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่พี่เขาก็จะขึ้นย่างให้ค่ะ พี่เขาจะขายประจำอยู่ที่เสาร์อาทิตย์นะคะ พี่เขาจะขายอยู่ตลาดรุ่งเจริญแถวเส้นพระรามสามอะค่ะนี่ค่ะ ใครเจอหมูยอเส้นยาวๆหน้าตาแบบนี้นะคะ ลองแวะชิมได้เลยค่ะนี่ค่ะ พี่เขากำลังม้วนค่ะ พี่เขากำลังม้วนเลยนี่นะคะ นี่ย่างเสร็จปุ๊บย่างเสร็จปุ๊บพี่เขาก็จะมาสั่งหั่นให้เลยค่ะ เหมือนเราทานลูกชิ้นไส้กรอกอะไรพวกนี้ทั่วไปเลยค่ะ แต่เราเปลี่ยนมาเป็นทานหมูยอแทนนะคะ เนื้อแน่นๆสวยๆเลยอะค่ะ นี่ค่ะ
ลูกค้าราดหรือแยกจ๊ะ
นี่ค่ะ พี่เขากำลังม้วนค่ะ นี่ใส่น้ำจิ้มได้เลยค่ะ แบบน้ำจิ้มก็ไม่แบบแยกกับราดนะคะ
จ้าของของเราไม่มีแป้งคีโตทานได้นะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีจ้า เท่าไหร่อ่ะ เส้นละยี่สิบห้าค่ะลูกค้าสาม
นี่ค่ะราคาป้ายร้านพี่เขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ย่างก็หน้าตาน้องก็ จะเป็น
สามเส้นเจ็ดสิบจ้า
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ยังไม่ย่างค่ะ พี่เขาจะมีแบบว่าย่างแล้วกับไม่ย่างค่ะ
ลูกค้าน้ำจิ้มราดหรือแยกจ๊ะ
แต่นาก็ ถอยไปเรียบร้อยแล้วเก็บแช่ไว้ได้ด้วย นี่ค่ะ
เส้นละเท่าไหร่อ่ะพี่ ยี่สิบห้าค่ะสามเส้นเจ็ดสิบสี่เส้นเก้าสิบจ้ะลูกค้า
นี่ค่ะเขาจะมีบอกวิธีค่ะ หมูยอพี่เขาไร้แป้งด้วยค่ะ เขาบอกว่าพวกทานคีโต พวกไม่ทานแป้งนี้ทานได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่เขากำลังม้วนนะก็เลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่อยากรบกวนพี่เขานี่ ลูกค้าต่อแถวซื้อนี่อะค่ะ เรียบร้อย เหมือนเราเหมือนเราทานลูกชิ้นทั่วไปค่ะแต่เราเปลี่ยนมาทานเป็นหมูยอแทนนะคะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ หมูยอไร้แป้งค่ะเส้นละยี่สิบห้าจ้า
นี่ค่ะ หมูยอไร้แป้งเส้นละยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าจ้ะ จ้ะสามเส้นเจ็ดสิบสี่เส้นเก้าสิบจ้ะ
วันธรรมดาพี่เขาก็จะเวียนไปตามตลาดต่างๆ ค่ะ นี่เพิ่งจะมาตลาดหลังกระทรวงการคลังอะค่ะ
เอาสี่นะคะหั่นรวมเลยนะพี่เนาะ หั่นรวมถุงเดียวได้เลย
นี่ค่ะ นี่
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ ดูพี่เขาหั่นค่ะ
อีกสองเส้น
พี่เขาหันหน้าทานมากเลยค่ะ ดูน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มก็เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ
ขายยังไงอะคะ จ้าเส้นละยี่สิบห้าค่ะพี่สามเส้นเจ็ดสิบสี่เส้นเก้าสิบจ้าเนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ เนื้อนุ่มๆเด้งๆค่ะหมูยอเลยค่ะ
หอมพริกไทยดำแต่ว่าไม่เผ็ดนะคะ
หมูยอแม่จำเนียนค่ะ นี่ค่ะ เอาความนั้นให้พี่ๆดูกันให้พี่ค่ะ ถ้าใครเจอร้านพี่เขาแวะได้เลยนะคะ หมูยอแม่จำเนียนค่ะ โลโก้นี่ค่ะ นี่นะคะ หมูยอแม่จำเนียน อย่าลืมแวะชิมแวะทานด้วยกันนะคะ
เอาสองเส้นได้ค่ะพี่หักเลยเนาะ
เอ่อ คลิปนี้นาไม่กลัวแล้วค่ะ เดี๋ยวนาไปก่อนนะคะให้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทุกคน สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ